สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ ป๊าด มาเมือง ทานั่งขัวบักพริกข้าวคั่วไหม แบบเลิศ กุลสตรีเลย <laughs> ท่านั่งขัวบักพริกเนาะ <laughs> ท่านั่งขัวบักพริกข้าวคั่ว
โอ้ ย
แม่ละสิตำแก้วพี่น้อง
ป่านเบิดอะไรตายอยากพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เป็นตาคือจังบ่มีเหียมีแห้งนี่ล่ะ
เมีย
แม่ละสิตำแก้วกินกับหนึ่งปลา กะมีอีหยังแม่กระเทียมเห็นบ่
กระเทียมหอมแดงพริกดิบ
มะเขือเทศบ่
มะเขือเทศ
ตำแก้ว
หัว
ขัวแล้วแห้งมาตำเนาะ ฮ้อนเอา ส่วนอาการหลังจากฉีดวัคซีนมามื้อนี้เป็นมื้อที่ 3แม่นบ่ มื้อที่3กะไข้แหน่จักหน่อยเห็นเป็นเพลียๆอยู่ เพราะว่าเอาเตาแก๊สขึ้นไว้เทิงเตียงเลยได้นั่งจังซี่พี่น้อง มันล่ม ก็สิเริ่มเอาแล้วล่ะมึงส่ง
แม่นบางที่ฝนสิตก
แต่ว่ามันเห็นครึ้มอยู่หมดมื้อเนาะเป็นมืดๆแดดแห่งบ่ค่อยมีแดดดอก ให้แม่เราสิตั้ง สวัสดีค่ะ ทุจ้า
สวัสดีค่ะทุจ้า
ทุจ้า
จ้าสวยๆค่ะ
ทุจ้า
จ้า พี่เด้สวัสดีค่ะ
มื้อใดบ่ได้เข้ามาก็ให้
สวัสดีค่ะ
คนดื้อ อ้วน มื้อคืนเพิ่นตัวน้องบีเพิ่นออกมาเล่นแม่ผีหลอกว่าซั่นเพิ่นว่า น้องบีออกไปนอนหน้า ถ้าเพิ่นบ่เห็นเฮาเพิ่นสิบ่ทันได้นอนสิต้องได้คันได้ยินเสียงสิออกมาส่องเบิ่งซะก่อน น้องสิเล่นน้ำเด้อลูกฮ้อนฮ้อน กระทะฮ้อน
ทะฮ้อนทะ
เอาพี่มาอาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
จักหน่อยอาบอีกเด้อลูกมันเอาเด้อ
บ่คืนเด้อ
โอ้โอ้ ขี้
พี่หยัง
ขี้ พิมพ์ไปเอาน้องก็ลูก กระทะฮ้อน
ไม่เอาไม่เอา ลงลงลงเอาน้องลงก่อนเอาน้องลงกระทะมัน
ปวดปีนอย่างเดียวกระทะฮ้อนลูก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บ่ เป็นหยังเด้เพิ่นสิขึ้นไปเมืองว่ามีหยัง
มันมีหยังในกระทะเลย
ไปแล้วบานนี้
บาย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 
เออบายไปตามประตู
บายไปพูดจ้า
<laughs>
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะยางซัวสีนั่นได้ พอได้ตีได้ขาผู้เดียว ปอกออกพี่น้อง ปอกแล้วมาตำ เวลาเขาขัวอะไรก็มาล้างน้ำแม่นบ่แม่ ล้างน้ำแล้วเขาก็แห้งเอามา ตำเนาะ นอนเอา
ตอนปลาแดก
ปลาแดกในตู้เลย แย่ตักออกมา ต้องตำกระเทียมแล้วก็พริกหอมแดงให้มันแหลกก่อนพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมะเขือเทศมันนั่นสิกระเด็นมันเป็นน้ำมานะเราต้องตำที่หลัง
เป็นน้ำ
มานี่ตำแก้วพี่น้อง ตำแก้วไว้คุยกับข้าวเหนียว
แต่ตุยแซ่บแท้
คุยกับข้าวเหนียว
มีแมงดาไข่เนาะ
แมงดาบ่มีไต่แมงจีซ้อนเมื่อคืนแม่เอาเสียงล่อ
แมงดา บ่ได้
บานนี่ ประมาณ10 นาทีบินเวิงเวิง บินมากข่อยก็แล่นหากะคุ
บ่มี
ใส่น้ำ บินลงตัวหนึงไอ้หน่อยว่างไดก็มีตัวเดียวนี่ล้าตัว <laughs> อยู่สาแล่นไปหากะคุ ไปเปิดไฟแม่งอันสีม่วงล่อก็บ่มี โอ้ยหันดอกเป็นชั่วโมง มีแต่แมงปีกแมงใบไม้อันนั้นที่ซื้อปิดซ้ำ เปิดเสียงล่อ โอ้ยคือเหนียวดีใช่ปะ เดี๋ยวสิเอาต้นหอมปะ ผักชี เอารากมันปะ ตำแจวตำแจวโคกใหญ่ๆ หั่นใส่เลยพี่น้อง บ่ว่าข่อยว่า หั่นลงครก ปานลาบเหนียวปะตอง
เอ้า
เอาเป็นหยังคือเอาถิ่ม
บ่ถือโคก
โอ้ย น้ำปลาแดกอยู่หน้าบ่ได้เข้ามา
ฮะ
น้ำปลาแดกอยู่หน้าบ่ได้เข้ามา
เอาอยู่เรือนเลย
มันพอบ่ นี่เด้ พอบ่ เอามื้อเช้าเขาได้ซื้อใหม่อยู่บ่โอ้ซื้อออกไปหน้า อืม อันนี้น้ำปลาอันน้ำปลาอีหยังก็ กินกับข้าวเจ้าแซ่บๆเด้อพี่น้อง
หอย
หอยเป๋าฮื้อบ่ได้โฆษณาให้เด้อแต่ว่าแซ่บอยู่ ตำแจ่วตำแจ่วครกใหญ่ๆ ปุ๋ยโลด ผักก็ลาบปลา ผงชูรสแม่อยู่สากแม่
ไป
พี่พอลงนะ โอ้ยขาดบ่ได้เด้เม็ดเดียวก็บ่ได้มันสิบ่นัว เดี๋ยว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 มองซิม เป็นยังไงซิมแก้ว
อืมพอแล้ว
พอแล้วโอ้น้ำลายแตก
อื
ปลาซิมตำบักหุ่งบัดนี้
ม แซ่บ
อะ ใส่ถ้วยเลย
กิ๊กผู้ใดกิ๊ก
รถไผบุ เอาตูดมาให้เห็นแหน่ น้องพี่น้อง กดข้าวครกเลย
เอาเฮ็ดแล้วเมียนเอาบาดนี่
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
เมียนแล้วบ่เฮ็ดแล้วเมื่อยแล้ว
ไปแล้ววันนี้ นี่ก็อย่าลืม
เมียนเอา
ผู้ใดอยากได้สูตรที่ตำว่าเฮ็ดจั่งใดกะคอมเมนต์มาถามแม่ก็ได้หรือผู้ใดสิเฮ็ดตามที่ขั้นตอนที่แม่เฮ็ดให้มึงกะ เฮ็ดเลยพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกันตำแจ่วกินกับนึ่งปลากินกับปิ้งกงปิ้งไก่ปิ้งปลาอีหยังได้หมดพี่น้อง ตำแจ่วพริกดิบขัวดีๆซะก่อนเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะมันนี่เฮาใส่เป็นน้ำบ่ได้ใส่ตอนปลาแดกกันบ่แม่
แม่น
บ่ได้ใส่ตอนปลาแดกเด้ คุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดเฮ็ดตำบ่เป็นกะคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวน้องบีสิ ให้แม่เราบอกให้เนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้พี่น้องไปก่อนกะกราบสวัสดีจ้า